Mind&Nat
ตัวอะไรวิ่งผ่านข้างหลังอะเฮ้ยวิ่งผ่านอีกแล้วใครเห็นบ้างว่าเป็นตัวอะไรอะเอ้ย ผ่านหน้าเลยอะเฮ้ยมันวิ่งเลยตกใจหมดเลย
วันนี้เราจะมาทำ challenge กันชายเกิล
challenge อะไรหรอบันนี่
challenge ที่ว่าเราจะมาสร้างป้อมปราการกันแล้วเรามาดูกันว่าป้อมปราการที่เราสร้างเนี่ยกัน Cartoon Dog ได้หรือเปล่า
เฮ้ยน่าสนุกอะ
เป็นไงล่ะถ้าใครอยากดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับดูมาถึงตรงนี้แล้วไม่กดไลค์นะใจร้ายมากเลยเนี่ยบันนี้เสียใจ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยยู ว้าย
เฮ้ยบันนี่เราจะสร้างบ้านกันไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ว่าขับรถเล่นแป๊บ
โอ้ยหรือเธอจะถ่ายทำที่เนี่ยเอ้ยว่าแต่ยิงด้วยทำไมเนี่ย
ดิบดิบดิบแจ็คเกิล
โอ้ยเธอจะถ่ายที่หรือเปล่าว้าย
ไถชายเกิล
โอ้ยทำอะไรของเธอเนี่ยบันนี่
โอ้ยก็แค่เล่นรถก่อนชายเกิลเล่นด้วยกันเปล่ามาแข่งรถกันก่อนดีกว่ามา
มามามา
ว้าย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไงล่ะชายเกิล
บันนี่เธอเสร็จฉันแน่เมื่อกี้เธอชนฉัน
ไหนบอกว่าจะมาแข่งรถกันไง
มางั้นเราเริ่มแข่งกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวฉันค่อยจัดการเธอบันนี่
พร้อมหรือยังชายเกิลว้าว
ฉันน่ะพร้อมแล้วเธอละพร้อมยังบันนี่
พร้อมอยู่แล้วว้ายว่าแต่ทุกคนคิดว่าใครชนะบันนี่กับชายเกิลเอ้ยบันนี่อยู่แล้วไม่ต้องถ่ายชายเกิลหรอก
ชายเกิลต่างหากทุกคนบอกด้วยนะชายเกิลชนะชัวร์
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
3 2 1 ไป
ไป
โอ้ชายเกิลทำไมรถเธอแรงจังอะ
แล้วฉันนำไปแล้วจ้า
ไอ้รถเธอแรงไม่ยอมยิงเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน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 ่
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครชนะบันนี่
เฮ้ยความเร็วปลายฉันชนะชายเกิลว้า ปาดหน้าเรียบร้อย
นี่แน่ว้า
ให้ตายเถอะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่
โอ้ยวันนี้เธอทำอะไรรถฉันเนี่ยโอ้ยเธอเผารถตัวเองเหรอ
ตั้งใจจะยิงรถเธอแต่โดนตัวเองเฉยแง่ เย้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 บันนี่ชนะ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 รถเธอน่ะมันแค่แรงต้นส่วนรถบันนี่น่ะแรงปลายชายเกิลรู้ไว้ด้วยจะมาแข่งกับพี่นะเร็วไป100 ปีน้อง
ฉันไม่ยอมให้หรอก
ใช่หรือเปล่าเธอก็กดเหยียบคันเร่งจนมิดเลยนะแต่เธอสู้ฉันไม่ได้เจอฉันเนี่ยปาดเข้าไปฟาดเห็นไหมมีคนบอกว่ารถจะแรงไม่แรงไม่ได้ดูที่รถหรอกดูที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยไงบันนี่อยู่หลังพวงมาลัยไงรถบันนี่เลยแรงว้าว
ครั้งนี้ฉันยอมให้เดี๋ยวคราวหน้าฉันชนะแน่นอน
คราวหน้าคราวไหนชายเกิล
เฮ้ยมันต้องมีสักครั้งแน่
ต้องมีสักวันฉันจะรอครั้งที่100ก็จะรอชายเกิล
<laughs> ได้เลยว่าแต่บันนี่เธอจะสร้างบ้านตรงไหนอะเมื่อกี้ถ่ายที่อยู่ข้างล่างนี่แล้วขึ้นมาข้างบนทำไมอะ
อ๋อนี่ฉันว่าฉันจะสร้างบ้านตรงนี้สร้างเป็นอาณาจักรเลยเพราะว่า Cartoon Dog เนี่ยมันปีนตึกได้ใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยกลัวว่า Cartoon Dog มันจะขึ้นมาได้ใช่ไหมเอ๊ะไม่ต้องกลัวหรอก
มันขึ้นมาได้อยู่แล้ว
ขึ้นมาอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อความ advance เข้าไปอีกหนึ่งระดับบันนี่จะสร้างตรงนี้ให้มันปีนกำแพงขึ้นมาแล้วดูซิว่าบ้านที่บันนี่กับชายเกิลสร้างเนี่ยมันจะป้องกัน Cartoon Dog ได้สักแค่ไหนเริ่มกันเลยไหม
เริ่มกันเลย
โอเค ว่าแต่พื้นที่ตรงกลางเราจะสร้างอะไรดีชายเกิล
เราต้องมีตัวบ้านเป็นหลักก่อน
ตัวบ้านเป็นหลักเหรอ
ใช่แล้วเฮ้ย
หลังนี้ได้เปล่า
เฮ้ย
นี่ไงเป็นกระจกใสเลยคราวนี้เราจะได้เห็นว่า Cartoon Dog เนี่ยมันมาทางไหนว่าแต่เราจะเข้าบ้านหลังนี้ยังไงเนี่ย
ประตูบ้านอยู่ทางไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย
<laughs> หาประตูบ้านไม่เจอเนี่ย
ทางนี้หรือเปล่า
เฮ้ยใช่ทางนี้เปล่าเฮ้ย
เอ้ยใช่จริงด้วยเห็นไหม
โอ้โหอยู่ๆมันก็เปิดออกมาเองอุ้ยทำไมมันเอ้
เฮ ย
ย
เฮ้ยประตูบ้านเธอเฮ้ยฉันว่ามันอาจจะยืดหยุ่นยืดหยุ่นไง
ประตูผีสิง อ๋อโอเคเอานี่เข้าทางนี้ชายเกิลนี่เข้ามาเข้ามานี่แล้วก็เดินขึ้นบันไดทางนี้เอ๊ะแต่เราขึ้นไม่ได้เพราะเราติดหัวเราตัวโต
เอาบันนี่เธอขึ้นไม่ได้เหรอ
ใช่ฉันติดเพดานนะชายเกิล
ไหนฉันลองขึ้นหน่อยสิ
อ่ะลองดูซิ
เอ้ยฉันก็ติดเหมือนกัน
โอ้โหได้แล้วฉันต้องกระโดด
บันนี่เราฉันว่าเราเอาไม้ตรงเพดานออกไปไหม
ก็ดีนะนี่แน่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 
เฮ้ย
หายไปแล้ว โอเค
บันนี่บ้านเราจะแข็งแรงจริงใช่ไหมอะ
โอ้หลังนี้ไม่ผ่านเลยชายเกิลฉันว่าเอาออกไปดีกว่านี่
เอาหลังใหม่ดีกว่าบันนี่
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นถอยหน่อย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 ครับ
ใคร ฉันเหรอ
ใช่ใช่ใช่ถอย
ฉันอะถอยแล้วถอยแล้ว
ถอยครับถอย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 อีกถอยถอยอีกครับถอย
ถอยอีกเปล่า ถอยอีกเหรอ
ใช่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 ถอยถอยครับ
อีกเหรอ พอยัง
พอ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 
โอ้ยบ้านมันต้องหลังใหญ่มากแน่เลยใช่ไหมเนี่ย
นี
เว้
่เป็นไงล่ะ
ย เฮ้ยบันนี่นี่มันหอคอยอะไรปะเนี่ย
ใช่หอคอยนี่ที่เราจะไปอยู่ข้างบนเพื่อที่จะสังเกตการว่า Cartoon Dog เนี่ยมันเข้ามาทางไหนแต่ว่าเรามีหอคอยแล้วเนี่ยชายเกิล
เราต้องมีอะไรอีก
เราต้องมีกำแพง
เฮ้ยใช่ใช่ใช่กำแพงนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยเพื่อกัน Cartoon Dog
ถูกต้อง ถูกต้องพูดอีกก็ถูกอีกโอเคครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำการสร้างกำแพงขึ้นมานะชายเกิล
ไหนกำแพงของเธอ
กำแพงที่ว่าเนี่ยมันต้องมีการป้องกันที่สูงขึ้นมาหน่อย
ฉันว่า ใช่ฉันว่ามันต้องสูงสูงหน่อยเพราะ Cartoon Cat มันปีนได้ไง
ใช่สูงแค่นี้พอไหม
นี่มันเตี้ยโห
<laughs> ไม่เราก็กั้นไว้ก่อนไงรอบๆมา
ย เฮ้ยดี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 
นี่กั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้
กว่ามันจะเข้ามาถึงตัวหอคอยมันก็ต้องผ่านกำแพงมาตั้งหลายกำแพง
ใช่มันจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งชายเกิล นี
ฉันนี่มั่นใจเลยว่ามันต้องกันได้แน่นอน
่ รอฉันขออนุญาตเหาะ
ว้าวบันนี่กำแพงรอบเลยอะ
ใช่กำแพง step แรกเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ step ต่อไปเนี่ยเราจะสร้างกำแพงที่สูงยิ่งกว่านี้อีก1ชั้นขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ Cartoon Dog เข้ามาได้ทันท่วงทีเราจะได้มีเวลาหนี
เฮ้ยดีเลยกำแพงอีกชั้นหนึ่งต้องสูงสูงเลยนะบันนี่
ใช่แล้วชายเกิลกำแพงอีกชั้นเนี่ยสูงแน่นอนเลยแต่ว่าเนี่ยฉันหาวัตถุดิบก่อนนะ
<laughs> วัตถุดิบอย่างกับเธอจะเอามาทำอาหารแน่
ชายเกิล
ฮะ
เดี๋ยวฉันวิ่งไปซื้อของแป๊บนะพอดีไม้หมด
เฮ้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอเคฉันไปซื้อไม้เพิ่มมาเรียบร้อยแล้วชายเกิลนีกำแพงอันให้ญ่มากขึ้นไงล่ะ
โอ่
Cartoon Dog เนี่ยไม่กล้าเข้ามาแน่นอนเลยเราต้องปิดรูไว้ไม่ให้ Cartoon Dog เข้ามาได้นี่
โหมันดูแข็งแรงมากเลยอะอย่างกับเอาไว้ป้องกันข้าศึกอะบันนี่
ใช่ก็ไว้ป้องกันข้าศึกไงชายเกิลเธอพูดอย่างกับว่าไม่ใช่ข้าศึกที่จะมา Cartoon Dog เป็นข้าศึกเราไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันหมายถึงว่าแบบอย่างเอาไว้ป้องกันข้าศึกในสงครามอะ
มันเกิดสงครามขึ้นแล้ว Cartoon Dog มันมาเป็นกองทัพเลยรอบนี้นะชายเกิล
โหจากเทือกเขาอันไกลโพ้นทางนู้นอีกหรือเปล่า
ใช่จากเทือกเขาอันไตอันไกลโพ้น เธอนี่ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์มาเรื่องไงเนี่ยเนิ่นนานมาแล้วนะมี Cartoon Dog ตัวหนึ่งนะได้อยู่ในขอนไม้แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็มีเสือเข้ามาถามว่าเฮ้ยเจ้า Cartoon Dog เจ้าทำอะไรอยู่ใต้ขอนไม้น่ะ Cartoon Dog เลยตอบไปว่าอ๋อข้ากำลังนอนเล่นอยู่ใต้ขอนไม้นั่นเองแต่หารู้ไหมขอนไม้นั้นเป็นขอนไม้ที่ใหญ่มาก Cartoon Dog เนี่ยเดินไปไหนไม่ได้เลย
มันก็เลยติดอยู่ตรงนั้น
มันก็เลยติดอยู่ตรงนั้น Cartoon Dog เลยบอกกับเสือว่าใช่ไหมเมื่อกี้เสือปะ
ใช่ใช่เมื่อกี้เสือ
ใช่บอกกับเสือว่าเจ้ามาแข่งพละกำลังกับข้าไหมเสือก็เลยตอบไปว่าโอเคงั้นก็แข่งก็ได้ Cartoon Dog เลยบอกว่าแน่จริงเจ้าลองเลื่อนขอนไม้นี่ออกไปดูแต่เจ้าคงเลื่อนไม่ได้หรอกเพราะว่าเจ้าไม่มีแรงไม่งั้นเดี๋ยวข้าจะโชว์เลื่อนขอนไม้นี้ให้ดูเสือได้ยิน Cartoon Dog ที่กำลังพูดเยาะเย้ยอยู่เสือก็เลยไม่พอใจก็เลยขยับขอนไม้ให้ Cartoon Dog ดูเลย
แล้วเสือก็เลื่อนได้ใช่ไหมบันนี่
ถูกต้องแต่ Cartoon Dog นี่เริ่มตกใจเฮ้ยเสือเลื่อนได้จริงๆด้วยแล้ว Cartoon Dog ก็รอดออกมาคราวนี้ Cartoon Dog เนี่ยอยู่ขอนไม้ที่ข้างๆกับริมน้ำถูกไหม Cartoon Dog ก็อยากข้ามฝั่งด้วย Cartoon Dog เลยถามเสือไปว่าแน่จริงเรามาแข่งข้ามน้ำกันดีกว่าใครข้ามถึงก่อนชนะคราวนี้เสือก็เลยบอกก็ได้เสือเลยทำการวิ่งตั้งหลักแล้วก็กระโดดข้ามแม่น้ำไปเลยแต่ว่าหารู้ไหมในขณะนั้นเนี่ย Cartoon Dog เนี่ยจับหางเสือไว้เนี่ยโดนสะบัดแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งถึงก่อนแต่ว่าในขณะที่ไปถึงเนี่ย Cartoon Dog นี่โดนเหวี่ยงไปอีกฝั่งแล้วก็กระแทกกับขอนไม้อีกอันเลือดกลบปากเสือพอกระโดดข้ามไปเห็น Cartoon Dog มาถึงก่อนก็เลยตกใจเฮ้ยทำไม Cartoon Dog มาถึงก่อนเนี่ย Cartoon Dog เลยตอบไปว่าอ้าวก็ฉันมันแข็งแรงกว่าฉันก็มาถึงก่อนและเสือก็ถามว่าเอ้าที่เลือดที่ปากนี่คืออะไร Cartoon Dog เลยบอกว่านี่ไงวันก่อนมีคนถามอย่างนี้แหละฉันก็เลยตบปากแตกไปเลย
โอ้โห ทำเป็นฟอร์มจริงๆเลยเจ้าการ์ตูนด็อก
ใช่ เสือได้ยินอย่างนั้นเนี่ยตกใจวิ่งหนีเข้าไปในป่าไปเจอลิงแล้วเล่าเรื่องนี้ให้ลิงฟังลิงที่รู้ความจริงทุกอย่างก็เลยตอบกับเสือไปว่าหูย Cartoon Dog มันขี้โม้
เหมือนเธอเลยอะบันนี่
ยังเรื่องนี้ยังไม่จบลิงก็เลยบอกเสือว่าไปไปเดี๋ยวฉันจะพาไปดูว่า Cartoon Dog มันขี้โม้ขนาดไหนเสือก็เลยเดินตามลิงไปหา Cartoon Dog พอไปถึง Cartoon Dog เท่านั้นแหละโอ้ย Cartoon Dog ที่เห็นเจ้าลิงเนี่ยกลัวความจะแตก Cartoon Dog เลยทักลิงไปว่านี่ไอ้เจ้าลิงพ่อนายที่ติดหนี้ฉันไว้ด้วยแพะ10ตัวนะเมื่อไหร่จะคืนนี่หลอกเสือไม่ได้แค่ตัวเดียวหรอกเลยฉันกินไม่อิ่มหรอกเสือได้ฟังดังนั้นตกใจคิดว่า Cartoon Dog นี่โหดมากๆเลยเสือตกใจรีบวิ่งหนี Cartoon Dog แต่หารู้ไหมลิงติดไปกับเสือด้วยวิ่งไปไกลพอสมควรวิ่งไปนะพาลิงเนี่ยโอ้โหลากไปกับพื้นฟาดนู่นฟาดนี่ฟาดต้นไม้ฟาดไปหมดจนขากับแขนลิงหลุดวิ่งไปได้พอสมควรหันกลับมาอีกทีเห็นลิงไม่มีแขนกับขาตกใจอุทานไปว่าหุยนี่ข้าวิ่งเร็วขนาดนี้แล้วหุย Cartoon Dog ยังวิ่งทันอีกเหรอเฮ้ยอยู่แถวนี้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนป่าใหม่ดีกว่าว้ายสุดท้ายแล้ว Cartoon Dog ก็เลยได้อยู่ตรงนั้นสบายเลย
โอ้ยบันนี่
นี่ไม่ตลกเหรอเนี่ยอุตส่าห์เล่ามาตั้งหลายนาทีเนี่ย
ตลกสิ Cartoon Dog นี่ขี้โม้เหมือนเธอเลย
ว้ายไปทำกำแพงให้เสร็จต่อดีกว่า
โอ้ย
ทะเดเสร็จแล้วทุกอย่าง
โห
สวยไหม
ดูรั้วรอบขอบชิดสวยสิแล้วก็นี่เธอสร้างบ้านมาตอนไหนเนี่ยฉันไม่เห็นเลยนะเนี่ย
อ๋อฉันเสกออกมาเลยเมื่อกี้ไม่ได้สร้าง
โห
หลังนี้นะไว้เป็นที่พักอาศัยนะชายเกิลไม่เชื่อลองขึ้นไปสำรวจดูได้เลยอันนี้ก็ทั่วๆไปนะหลังที่ฉันแบบเคยบอกว่าเฮ้ยต้องมีที่กั้นเตียงนะไม่งั้นเดี๋ยวตกบ้าน
อ๋อเสร็จแล้วเราก็ต้องไปอยู่บนไหนล่ะเพื่อไปดู Cartoon Dog อ่ะ
ก็คือถ้าเกิด Cartoon Dog มานะเราก็ต้องขึ้นไปบนหอคอยใหญ่ๆโอเคเนี่ยต่อมาตรงนี้จะเป็นหอคอยไว้สังเกตการณ์นะครับนี่ชายเกิลเธอขึ้นมาบนนี้เลยเดี๋ยวฉันจะพาเธอขึ้นข้างบน
โอเค
เชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญโอเคเชิญขึ้นข้างบน
ขึ้นได้ทีละคนหรอกหรอ
ใช่สองคนก็ได้แต่เธอขึ้นไปก่อนเลยไปสำรวจข้างบนเป็นไงเฮ้ย
โอ้ยบันนี่
อะไร
ฉันเห็น Cartoon Dog แล้ว
นั่นมันกองทัพ Cartoon Dog นี่
เฮ้ยฉันอยู่บนหอคอยแล้วบันนี่เธอรีบขึ้นมาเร็ว Cartoon Dog มันมากันเต็มเลย
โอ้ยมันรอเป็นกองทัพเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่บันนี่หูยทุกทิศทางเลยอะ
เฮ้ยว่าแต่ Cartoon Dog มันอยู่รอบทิศทางเลยทำไงดีเนี่ย
นั่นดิมันจะบุกเข้ามาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้อะ
จริงด้วยดีนะฉันได้ติดกล้องวงจรปิดไว้เฮ้ยโหยมันมาทุกทิศทางเลย
เฮ้ยเริ่มน่ากลัวแล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงบ้านหลังนี้ฉันสร้างมาดีมากทุกคนคิดว่าดีหรือเปล่าถ้าดีกดไลค์ให้บันนี่ด้วยเฮ้ย Cartoon Dog เริ่มเดินมาแล้วไหนลองดูกล้องวงจรปิดสิโอ้ยตายเถอะมาเป็นกองทัพเลยหูยโชคดีนะมันไม่ปีนนะชายเกิลแง่เป็นยังไงล่ะชายเกิลเราโชคดีที่เราสร้างบนตึกตรงนี้ Cartoon Dog ไม่สามารถขึ้นมาได้เป็นไงล่ะสบายเลยตอนนี้
สบายมากเลย
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าบ้านมันเริ่มโคลงเคลงชายเกิลไหนลองดูกล้องส่องทางไกลดิ
เฮ้ย
Cartoon Dog มันมาได้ยังไงอะ
มันขึ้นมาแล้วกลุ่มหนึ่งอะบันนี่
เฮ้ยทำไงดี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 เฮ้ยเริ่มเอียงแล้วเริ่มเอียงมากขึ้นแล้ว เฮ้ยมันจะถล่มตึกหอคอยเรา
เริ่มเอียงขึ้นเรื่อยๆแล้วอะเฮ้ยไม้เธอหักไปแล้วอันหนึ่งอะบันนี่
ว้าฉันหล่นชายเกิลว้า
เฮ้ย
โอ้ย
บันนี่เธอโดน Cartoon Dog กินไปแล้วเหรอ
ใช่โอ้ยตายเถอะโอ้ย Cartoon Dog ลุมฉันแล้วก็
ว้ายบันนี่ฉันก็ร้อนเหมือนกันไม้มันเอียงอ่ะ
โอ้ยสุดท้ายแล้ว ตึกที่เราสร้างก็ไม่รอดนั่นเอง